วิธีประกอบรถ 3872 นะครับ อุปกรณ์มีดังต่อไปนี้นะครับ มีชุดน็อตนะครับ แกนเหล็กล้อหลังนะครับ มีล้อหลัง2ล้อนะครับ ล้อหน้านะครับ ฝาครอบล้อหลังนะครับ2อัน มีเบาะ มีสปอยเลอร์หลังนะครับ ที่ชาร์จนะครับ มีชุดขาตะเกียบนะครับ ตอนนี้หนึ่งนะครับ เสียบขั้วแบตเตอรี่นะครับ สีแดงนะครับ เพื่อที่จะลองระบบนะครับ มีปุ่มเสียงนะครับ นี่เป็นปุ่มเดินหน้านะครับ สวิตช์เท้าเหยียบนะครับ เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ วิธีประกอบขั้นตอนที่1นะครับ ใส่แหวนเข้าที่แกนนะครับ ลอยเข้าไปที่แกน แล้วเสียบ เข้าที่ตัวรถนะครับ ทะลุผ่านเฟืองนะครับ ใส่ล้อนะครับ โดยการหมุนล้อให้เข้าที่ฝาครอบเฟืองนะครับ แหวนนะครับ แล้วใส่กิ๊บล็อกนะครับ แล้วหักกิ๊บล็อกนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ สองนะครับ ใส่แหวนนะครับ แล้วก็ใส่ล้อนะครับ สวมล้อเข้าไป แล้วก็แหวนใส่นะครับ แล้วกิ๊บล็อกล็อกนะครับ หักซ้ายขวานะครับ ใส่ฝาครอบล้อนะครับ แล้วขันน็อตยึดนะครับ ตอนต่อไปนะครับ ใส่ชุดขาตะเกียบประกอบล้อหน้านะครับ ถอดน็อตด้านหน้านะครับ ขาตะเกียบออก แล้วสวมล้อเข้า ที่ตรงกลางขาตะเกียบแล้วร้อยน็อตนะครับ แล้วล็อกด้วยน็อตเลยนะครับ ขันให้แน่นครับ เวลาขันอย่าให้แน่นเกินนะครับให้หมุนล้อนี้ดูนะครับ ไปนะครับใส่ขาตะเกียบด้านหน้านะครับ โดยการต่อสายไฟนะครับ แล้ว สวมขาตะเกียบเข้าตรงกลางนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเสียบเหล็กนะครับ แกนที่ล็อกคอนะครับลงไปให้ทะลุด้านล่างนะครับ แล้วขันน็อตนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ ตามด้วยนะครับสปอยเลอร์ด้านหน้านะครับ ตามด้วยเบาะนะครับ หลังนะครับ